เราร้ายไม่รังควานใครก่อภัยพาให้เดือดร้อน เราจะตามรบรอนทอนความชั่วร้ายทำลายล้างสิ้น มาบนดินหรือจะบินบนฟ้าท้าทายผู้ไว้ลายหมดแดงเจ้าแห่งกำลัง ใครมากวนถึงรังรังรอไม่ได้ ต้องไปปราบมัน ให้มันลงนรกพลันไม่หวั่นใคร รู้ไว้ไอ้มดแดง X X X
แปลงร่าง ไม่โอ้โห ปวดแขนเลยครับ <laughs> แปลงร่างแล้ว เอ้าฮอนโทไคชิ เราคือฮอนโกไทคาชิ เราต้องมาสู้กับเจ้าสัตว์ประหลาด แต่ครั้งนี้เราต้องมาสู้กับไอ้มดแดงด้วยกันแล้ว ไอ้ ต้องมาเจอกันละเออเจ้าฮอนโก แต่เจ้าจะสู้ข้าเลยหรือในเมื่อเจ้ายังไม่แปลงร่างเลยเอ้ย ไม่ได้แล้วสิ เราต้องแปลงร่างแล้ว แปลงร่างเห็นชิน โอ้โหกลายเป็นไอ้มดแดง วีหนึ่ง โอ้ย เราเป็นไอ้มดแดงแล้ว แล้ววันนี้มาทำอะไรเนี่ย เราต้องสู้กับเจ้าใช่ไหม เอาเลยนะ ต่อยต่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยต่อย โอ้ย เฮ้ย เอ้ยฮ่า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 ข้าเป็นตัวโกงที่หล่อที่สุดในไอ้มดแดง ไม่น่าเชื่อ ใครดูไอ้มดแดงยุคโชวะจะรู้ว่า ดังกว่าไอ้มดแดงอีก โอ้ยไม่ได้สิ ไม่ได้ เราต้องเอาท่าไม่ตายแล้ว kamenrider kick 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 โอ้ยกระเด็นโอ้โห อามาซอนเฮ้ยมาแล้วอามาซอนมาแล้ว kick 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 โอ้ยอามาซอน โอ้ยไม่ได้แล้ว เราคิดไม่ได้แล้ว เราต้องหนีแล้ว เอ้าช่วยเราหน่อยแล้ว ใครมาช่วยได้อูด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 เออวีทรีกระโดดปึ้ง จอดจอดจอดปื๊ด อ้าว ไม่เห็นมาสู้กับเราแล้ว โอ้มันวิ่งไปเฉยเลย เอ้ามีใครสู้ข้าอีกล่ะ มาแล้วห้องไปแล้วสกายไรเดอร์ เฮ้ยข้าเองมนุษย์ไฟฟ้าสตรองเกอร์ พลังไฟฟ้า ช็อตชื่อ ปิ้ง ครับ ในยุคของ แปดสิบ เก้าสิบ วันนั้นเด็กๆถึงวันนี้ก็อายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีแล้ว ไอ้มดแดงอาละวาดครับ หรือคาเมนไรเดอร์ หรือที่เรียกว่ามาสค์ไรเดอร์ วันนี้ครบรอบครับ ห้าสิบ ปี ไอ้มดแดงอาละวาด พี่เอ๋เชยเชย channel จะพาทุกคนมาดูครับว่า ครบรอบ ห้าสิบ ปีแล้วนอกจากด้านขวามือที่เป็นชุด box set ตรงนี้แล้ว จะมีสแตมป์คอลเลคชันพิเศษครับ เป็นคอลเลคชันพิเศษครบรอบ ห้าสิบ ปี ไอ้มดแดงคาเมนไรเดอร์ มีเพียง หนึ่งพันห้าร้อย ชุดเท่านั้นเอง แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นครับ เราจะมาพบกับชุดพิเศษครับ ซึ่งเป็นชุดที่มีเพียง ห้าร้อย ชุดเท่านั้นเองกับสแตมป์ไอ้มดแดงทั้ง สิบเอ็ด ตัวในยุคโชวะครับ นี่เองเอ้ครับนะฮะ Mask Rider Series โชวะ Era ยุคนี้เป็นยุคโชวะครับ ที่เริ่มต้นตั้งแต่ไอ้มดแดงหมายเลขหนึ่ง ไอ้มดแดงหมายเลขสอง v3 rider man มด X อเมซอน สตรองเกอร์ สกายไรเดอร์ ซูเปอร์วัน และ rx ครับ นี่คือ รวมทั้ง Black rx ด้วย หน้าปกจะเป็นรูปของเอ่อภาพดำแดงที่เป็นลักษณะของไอ้มดแดง Rider v หนึ่ง มาดูครับชุดแรกเป็นอะไรกัน เพียดึงกันนะปรื๊ดออกมา นี่ โอ้ยยังไม่แกะเลยครับ ยังไม่แกะเลย นี่ครับ Black rx เปิดออกมาก็จะเป็น ภาพในซีรีส์ของเขานะครับ Black rx เป็นภาพที่ โอ้ย มีการแปลงร่างในนี้อีกเยอะนะฮะ มากมายเลยทีเดียวและแน่นอนครับ สแตมป์มีทั้งหมด สิบ ดวง เป็น Black rx และประวัติของ Rider X rx ครับ Black and rx ให้ดูใกล้เนาะ Super One มาด้านในก็เป็นภาพของเขาเหมือนกันครับ นี่ฮะ แล้วก็สแตมป์สิบดวงเหมือนกัน ให้ดูใกล้ๆเลย สแตมป์สิบดวง ขอดูก่อนเนาะ อุ้ย มีภาพเข็มเข็มขัดของ Super One ด้วย นี่ครับ แล้วก็ประวัติเหมือนเดิมครับของ Super One Sky Rider หน้าปกเขาสวยนะฮะ ก็เป็นรูปภาพในซีรีส์ของเขา และแน่นอนสแตมป์สิบดวง พี่เอ๋ขอดูก่อน ในภาพนี้จะเป็นภาพพิเศษครับ จะเป็นในตอนหนึ่งที่มี Sky Rider ที่เป็นตัวปลอมนะฮะ ที่สังเกตว่าตัวผ้าพันคอของเขาจะเป็นสีเหลือง จุดเด่นของไอ้มดแดงในยุคโชวะทุกตัวนะฮะ เรื่องที่หนึ่งก็คือจะต้องมีมอเตอร์ไซค์ขับนะฮะ นี่เป็น character หรือสัญลักษณ์ของพวกเขา และที่สำคัญคือทุกตัวจะต้องมีผ้าพันคอครับ Kamen Rider v three อี v three ครับ ด้านใน โอ้ย เดี๋ยวมีภาพ Rider Kick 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 นี่แม่มีเสียงสะดุดด้วย โอ้โหสิบภาพนะครับ เป็นภาพ Rider Kick และเป็นภาพของ วี ทรี ที่กำลังสวมเข็มขัดนะฮะ สวยมากเลยนะ โอ้ย นี่นะครับ มี Shadow ด้วย นี่ครับ เป็นตัวร้ายในซีรีส์ของ Stronger นะฮะ Stronger ในด้านในก็จะเป็น สิบ ภาพเหมือนกัน ก็จะมี ตัวร้ายของเขานะครับ ที่พก Shadow ต่างๆ ที่เป็นมนุษย์ตาเดียวในชุดดำด้วย อเมซอน อเมซอนให้ดูกันผ่านครับ นี่ดูเลย อเมซอนสแตม สวยงามนะครับ สิบ ชุดเหมือนกัน Kamen Rider X คนที่อยู่ในยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ย อายุประมาณ สี่สิบ กว่า ห้าสิบ เนี่ย ถ้าพูดถึง Rider X ที่ต้องร้องอ๋อทุกคนครับ เท่สุดๆ มี King Dark ด้วย นี่ King Dark King Dark นะครับ ถ้าเป็นหนุมานพบ 5 ไอ้มดแดงเนี่ย King Dark กินเลือดหมานะครับ ในญี่ปุ่นไม่กินเลือดหมาครับ ในเมืองไทยกินเลือดหมาครับ โอ้โห เป็นไปได้ มด X ครับ มดแดงที่อาภัพที่สุดก็คือ Rider Man เวลาทำตุ๊กตุนตุ๊กตาสมัยกันก่อน ไม่ค่อยทำ Rider Man กัน เป็นเรื่องที่แปลกนะฮะ อาจจะไม่ฮิตเกินไม่ค่อยทำ แม้กระทั่งเวลาทำซีรีส์หนังอะไรต่างๆ ก็ไม่มี Rider Man ก็ดันไปอยู่ในซีซั่นที่เป็นซีรีส์ของ Rider v3 v3 นั่นเอง อาภัพจริงครับ และตัวแสดง โอ้โห ตัวตัวแสดงคนที่แสดงเป็น Rider Man ก็เสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นานครับ จากการสูบบุหรี่เยอะเป็นมะเร็งครับ นี่เป็นไรเดอร์ที่อาภัพจริงจังมากเลยฮะ และนี่คือ Double Rider ครับ นี่ Double Rider เอาดูมาอึ๊บ ชอบมาก ๆ เลยนะฮะ วี หนึ่ง และ วี สอง มีท่า Rider Kick ขี่มอเตอร์ไซค์ไซโคนด้วย นี่วิสวยฮะ เป็นเหมือนกับสารบัญที่รวมนะฮะเรื่องราวของ มดแดงทุกตัวของยุคโชวะในหน้าแรกนะฮะ แล้วหน้าที่สองก็ นี่ฮะด้านซ้ายแทนที่จะเป็นประวัติก็เป็นภาพรวมสวยๆนะฮะ เป็น die-cut ของไอ้มดแดงคาเมนไรเดอร์ยุคโชวะนี่เอง ส่วนสแตมป์จะเป็นสแตมป์ที่รวมนะฮะเป็นภาพหนึ่งต่อหนึ่งก็คือมดแดงมีดับเบิลไรเดอร์แล้วก็มดแดงตัวอื่นนะครับจนถึงตัวที่ สิบเอ็ด เลยครับ เชยเชย channel แนะนำครับว่าลองไปหาดูครับตามร้านขายสแตมป์ต่างๆ อาจจะมีนะครับสะสมไว้ก็มี ห้าร้อย ชุดเท่านั้นเองครับ ราคาตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ เกือบ สองพัน บาทแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาขึ้นไปถึงประมาณนั้นละ ก็ใครรักใครชอบสะสมครับ และมาดูชุดพิเศษวันนี้ครับ ครบรอบ ห้าสิบ ปี คาเมนไรเดอร์ไอ้มดแดงอาละวาดครับ และนั่นก็คือชุดนี้นี่เองนี่นะฮะ อุ้ยสวยอ่ะ กรอบสีบรอนซ์นะฮะ ฝังสีทองนะฮะ เป็นลักษณะตัวนูน Kamen Rider The Stamp Collection โอ้โห สวยมาก สวยมาก ตื้อดื้อ ตื้อดื้ออึดออกมาแล้ว <laughs> วางเลยวางเลยวางนี้ก่อนดีกว่า สดสดยังไม่เคยเปิดเลยนะฮะ ด้านหลังครับก็จะเป็น ชื่อของบริษัทที่จัดจำหน่าย House of Stamp นะครับ and Con โอ้โห มีเว็บไซต์ด้วยนะครับ ของแท้เป็นลิขสิทธิ์นะครับ จะมีสติ๊กเกอร์สีทองอยู่นี้ด้วย หน้าแรกนะครับเป็น Double Rider ก็จะแตกต่างจากสแตมป์ชุดแรกนะฮะ ก็จะมีประวัติของไอ้มดแดง แล้วก็ท่า Rider Kick พร้อมกับไซโคนบอกประวัติของชุดแรกก็คือ Kamen Rider Double Rider ครับพอหน้าที่สองคู่ที่สองเปิดมาเลยฮะ พร้อมกันสดๆเลย อ่าเป็น Kamen Rider v one เลยครับ คราวนี้มาไล่ทีละตัวแล้วนะฮะอิชิโกะนะฮะ นะครับฮอนโกทาเกชินะจะเป็นภาพรวมนะครับของประวัติเขา ก็ยังเป็นภาพเหมือนกับประวัติเล่าทั่วไปนะฮะเป็นกระดาษอาร์ตมันนะครับ สวยมากทีเดียว และหน้าต่อมาครับ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพแอคชั่นที่เราเห็นจนชินตาแล้วของไอ้มดแดง v one ครับ v one นะต้องจำไว้นิดนึงนะครับทุกท่าน v one จะเป็นลักษณะของนี่ฮะลายเส้นที่เป็นเสื้อวอร์มเนี่ยนะฮะจะเป็นสองลายสองขีดนั่นคือ v one นะแต่ v สอง ขีดเดียวเออเป็นเรื่องที่แปลก v one จุดเด่นของเขาที่จำได้เป็น character ก็คือถุงมือครับกับถุงกับรองเท้าเป็นสีบรอนซ์นั่นคือ Kamen Rider v one หรืออิชิโกะนั่นเองครับฮอนโกทาเกชินี่มีภาพของตอนผู้แสดงครับฮอนโกทาเกชิแล้วก็ทาง v สอง และสแตมเขาจะมาอยู่ตรงนี้ครับนี่ฮะสแตมจะมาอยู่ตรงเป้ากางเกงพอดี นี่ครับสแตมอยู่ตรงนี้ แต่เป็นภาพที่สวยนะเป็นสแตมที่กำลังขี่ไซโคนพอดีมอเตอร์ไซค์ของเขาเป็นรูปซีรีส์ของเป็นภาพแรกของไรเดอร์ v หนึ่ง ครับที่เป็นตาสีชมพูชุดดำครับ สวยไหมสวยครับโอ้โหยังคงเป็นไรเดอร์ v หนึ่ง อยู่เยอะนะมาที่ v สอง ครับ v สอง แตกต่าง v หนึ่ง ก็คือถุงมือและรองเท้าสีแดงและแขนคลิปถุงเสื้อบอมเขามีแค่เส้นเดียวครับนี่ดูครับ มีเส้นเดียวนะฮะสแตมป์ทั้งหมดเนี้ย เกิดขึ้นจากความร่วมมือสองประเทศครับประเทศแรกก็คือประเทศไทยประเทศสองก็คือมาลดีฟโอ้โหไปรูปได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันผลิตเพียง หนึ่งพันห้าร้อย ชุดเท่านั้นเอง ราคาพิเศษครับจาก หนึ่งพันห้าร้อย เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับมาครับ Kamen Rider v three นี่ไงโอ้โห อย่างเท่เลยนะครับ v three อ่าสแตมป์อยู่ที่เป้ากางเกงเหมือนกันเออสังเกตไหมฮะในโอกาสที่ครบรอบ ห้าสิบ ปีคอลเลคชันตรงนี้สแตมป์ที่ผ่านไปแล้วสามดวงของ สาม วี เนี่ยจะเป็นภาพที่ขี่มอเตอร์ไซค์ครับหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์ที่เป็นประจำตัวของพวกเขานั่นเองครับและภาพต่อมาเราดูซิว่ามดแดงอาภาพของเรา rider man มีไหมมีไหม rider man มีครับมีครับนี่โอ้โห แต่ภาพใน rider man ตรงนี้จะไม่มีมือเป็นควงสว่าน หรือว่าเป็นพวกเอ่อพวกเกราะหรืออะไรต่างๆนะครับ จะเป็นมือธรรมดาของ rider man ไม่เหมือนในหนังนะครับ สังเกตนะฮะสติ๊กเกอร์ ห้าสิบ ปีก็ยังมีเหมือนเดิม และก็อยู่ที่เป้าเหมือนเดิม และขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนเดิม ความอาภัพของ rider man ยังมีอีกครับ ก็คือมอเตอร์ไซค์เขาเป็นมอเตอร์ไซค์วิบากธรรมดา ไม่มีการตกแต่งอะไรเลยครับ โอ้โห ใครเนาะฉันคิดนะ มาครับ Rider X อือหือนี่ท่าเขาควงสว่านดึงออกมาจากเข็มขัดเนี่ย คลาสสิกสุดๆ แน่นอนครับ สแตมป์ของเขาคงอยู่ตรงเป้าอีกแล้ว อ้าว โอ้โห มอไซค์ของเขาสวยมากนะครับ อเมซอนนี่อยู่นี่นี่เองอเมซอนนะครับ มีสแตมป์อเมซอนก็ขี่เหมือนเดิมนะฮะ เอาเป็นว่าในชุดนี้พี่เอ๋ไปเร็วๆเลยแล้วกันนะฮะ ไม่ว่าเป็น อเมซอน สตรองเกอร์ นี่ครับ ให้ดู สตรองเกอร์ สวยมากนะครับ ก็ยังคงขี่มอเตอร์ไซค์ สตรองเกอร์ เหมือนกัน เราพบว่า สแตมป์ collection ห้าสิบ ปีนะฮะมดแดง v หนึ่ง จนถึง สตรองเกอร์ v เจ็ด ต้องสะสมนะครับ นี่เป็นหนึ่งนะฮะใน คอลเลกชันพิเศษในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีของไอ้มดแดงครับ ไอ้มดแดงอาละวาด ตอนจบก็จะพูดว่า สู้เขาฮอนโกทาเคชิ เสร็จแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ปืนปืนปืนมีภาษาญี่ปุ่นสามตัวขึ้นมา นั่นแหละครับ ไอ้มดแดงอาละวาดครับ อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง กดอะไรก็กดไปนะครับ ให้กับ เชย เชย channel ตอนนี้เราก็เข้าสู่ อี พี ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าแล้วนะครับ เชย เชย channel ก็จะไปเรื่อยๆครับ ในของเล่นของสะสม วันนี้เราพามาพบกับนักสะสมสแตมป์พิเศษจริงๆ ใครที่ชอบสะสมสแตมป์แนะนำครับ ลองเข้าไปดูที่ร้านขายสแตมป์ในห้างสินค้าหรือตามร้านค้าต่างๆ เขาจะมีสแตมป์พิเศษ โดยเฉพาะพวก character การ์ตูน ในครั้งนี้ทางพี่เอ๋เชย เชย channel จะพามาพบกับไอ้มดแดงอาละวาด และครั้งต่อไปครับ เราจะพบกับสแตมป์พิเศษกับดราก้อนบอลแซดครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ